สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ podcast วันนี้ค่ะจะนำเสนอบทความของอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะคะ ในประเด็นที่ว่าเสาร์นี้อาเซียนกับเมียนมา เชิญติดตามรับฟังค่ะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ อาเซียนในฐานะองค์กรหลักของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเปิดเวทีการประชุมผู้นำสูงสุดที่กรุงจาการ์ตา เพื่อหาลู่ทางในการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์เมียนมาอันเป็นผลมาจากการต่อต้านรัฐประหารที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ และรัฐบาลทหารใช้มาตรการปราบปรามเป็นเครื่องมือหลักจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ราย และมีผู้ถูกจับกุมจากการประท้วงมากกว่า สามพันสามร้อย คนค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สรุปไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ อันทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นนี้ถูกถือว่าเป็นวิกฤตการณ์การเมืองสำคัญที่ท้าทายอาเซียนอย่างมาก และอาจจะเป็นครั้งแรกนะคะที่อาเซียนเผชิญกับวิกฤตรัฐประหารจริงๆ เพราะที่ผ่านมาอาเซียนมักจะใช้วิธีหลับตาให้กับการรัฐประหารในชาติสมาชิกค่ะ ต้องยอมรับว่าการผลักดันเวทีการประชุมครั้งนี้ค่ะมาจากรัฐบาลอินโดนีเซียโดยตรง แม้ก่อนหน้านี้ผู้นำคือประธานาธิบดีโจโควิโดโดอาจจะไม่ได้แสดงความสนใจกับเรื่องที่เป็นปัญหาในเวทีระหว่างประเทศมากนักก็ตาม แต่ครั้งนี้ค่ะอินโดนีเซียได้เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ดังจะเห็นได้ว่าบทบาทก่อนหน้านี้คือการพบปะระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียและญี่ปุ่น รวมถึงการมีบทบาทในการพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนบางส่วน ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ กับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนค่ะ การมีบทบาทเช่นนี้ค่ะย่อมเป็นการเปิดให้เห็นถึงบทบาทนำของอินโดนีเซียในการแก้วิกฤตในภูมิภาคอย่างเด่นชัด และก็น่าสนใจค่ะว่าการผลักดันเวทีการแก้ปัญหาในครั้งนี้จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมในการแก้ไขวิกฤตการเมืองในเมียนมาหรือไม่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะสามารถหยุดยั้งการปราบปรามของรัฐบาลทหารได้จริงเพียงใดแต่แม้ว่าผลการประชุมอาจจะไม่มีสิ่งที่เป็นรูปธรรมในการแก้วิกฤต แต่หากมองในเชิงบวกแล้วค่ะ สิ่งที่จะเป็นผลที่จะตามมาในทางการทูตก็คือ อาจกลายเป็นโอกาสสำหรับบทบาทของอินโดนีเซีย และประธานาธิบดีวิโดโดที่จะมีสถานะของการเป็นคนกลางในการแก้ปัญหานี้มากขึ้น หรือโดยในนะคะ ไม่ว่าผลที่เกิดขึ้นจะสำเร็จผลหรือไม่เพียงใดก็ตามแต่ประธานาธิบดีและประเทศอินโดนีเซียจะเป็นผู้รับเครดิตทางการเมืองเช่นนี้ ในฐานะผู้ที่พยายามแก้ไขปัญหาในภูมิภาคค่ะ แม้ในอีกด้านจะมีการประเมินนะคะว่าหากเวทีการประชุมนี้ไม่สามารถออกมาตรการในการแก้ไขวิกฤตได้แล้ว ผู้นำอินโดนีเซียอาจจะเสียเครดิตได้ แต่กระนั้นทุกฝ่ายยอมรับความจริงประการสำคัญคือ วิกฤตเมียนมารอบนี้ไม่อาจแก้ไขได้ง่าย เพราะท่าทีของผู้นำทหารที่ยอมรับการประนีประนอม โดยการผลักดันของอาเซียนอาจจะเกิดผลสำเร็จได้ยากค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ การริเริ่มเช่นนี้ย่อมเป็นสัญญาณของความพยายามในภูมิภาคที่จะแก้ไขวิกฤตภายใน และทั้งเป็นสัญญาณใหม่ค่ะว่า หลักการที่อาเซียนเคยยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชาติสมาชิก ว่าเป็นกิจการภายในที่ไม่อาจแทรกแซงได้นั้น อาจจะใช้ไม่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในได้ขยายตัวจนเป็นวิกฤตสำคัญของภูมิภาคไปแล้ว อาจารย์สุรชาติยังวิเคราะห์อีกว่านอกจากนี้ท่าทีของรัฐบาลจาการ์ตามีความชัดเจน เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียออกมากล่าวว่าการใช้กำลังของฝ่ายทหารต่อผู้ประท้วงในเมียนมาเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ คำกล่าวเช่นนี้นะคะ เท่ากับเป็นสัญญาณที่ตรงไปตรงมาถึงรัฐบาลทหารที่เนปิดอร์ แม้ในด้านหนึ่งค่ะจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอินโดนีเซียไม่เคยเรียกประชุมผู้นำสูงสุดเมื่อเกิดรัฐประหารในไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การขับเคลื่อนของอินโดนีเซียค่ะทำให้การประชุมอาเซียนในวันพรุ่งนี้เป็นประเด็นที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าอาเซียนจะหาลู่ทางในการคลี่คลายวิกฤตในเมียนมาได้หรือไม่ เพราะในอีกด้านหนึ่งอาเซียนได้ยอมรับรัฐบาลทหารที่เนปิดอร์ไปแล้วอย่างไม่เป็นทางการ หรืออาจต้องใช้คำว่ายอมรับไปแล้วในเบื้องต้น ผลเช่นนี้ค่ะทำให้การจะพลิกสถานการณ์กลับสู่ภาวะก่อนหนึ่งกุมภาพันธ์คงเป็นไปไม่ได้ หรือแม้กระทั่งมีคำถามที่ตอบได้ยากว่าอาเซียนได้ยอมรับหรือปฏิเสธผลการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่เป็นต้นเรื่องของปัญหาหรือไม่ อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตเมียนมานั้น อาเซียนมีปัญหาในตัวเองอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของรัฐตน ทัศนะของผู้นำรัฐบาล ตลอดรวมถึงการมีวาระทางการเมืองของรัฐบาลนั้น สภาพเช่นนี้ค่ะทำให้เอกภาพของอาเซียนที่จะเข้าไปเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหา จึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่จำกัดการมีบทบาทของอาเซียน เช่น บทบาทของรัฐบาลไทยเป็นตัวอย่างรูปธรรมที่ชัดเจนในกรณีนี้ค่ะ เพราะรัฐบาลกรุงเทพที่มีทหารเป็นผู้นำนั้น ไม่มีท่าทีจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ความไม่สนใจในปัญหามนุษยธรรม นอกจากประกาศว่าไทยยึดหลักไม่แทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งทำให้ประชาคมระหว่างประเทศตีความอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่า รัฐบาลของผู้นำทหารที่กรุงเทพมีท่าทีสนับสนุนรัฐบาลทหารที่เนปิดอร์ หรืออาจเป็นเพราะปัจจัยร่วมของความเป็นผู้นำทหาร และรัฐบาลกรุงเทพเองก็มีต้นกำเนิดมาจากการรัฐประหารไม่แตกต่างจากรัฐบาลทหารเมียนมาในปัจจุบัน จึงทำให้ไทยในฐานะรัฐแนวหน้าไม่มีบทบาทเท่าที่ควร ส่วนสิงคโปร์เองค่ะ ซึ่งมีฐานะเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในเมียนมา ก็มีความระมัดระวังในการกำหนดท่าที เพราะเกรงจะกระทบต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตน หรือสำหรับเวียดนามแล้วค่ะ ความไร้เสถียรภาพในเมียนมาจะส่งผลให้นักลงทุนหันไปสู่ตลาดเวียดนามเป็นต้น ดังนั้นในสภาวะเช่นนี้ค่ะ ทำให้หลายฝ่ายอาจไม่ได้คาดหวังมากนักว่าอาเซียนจะสามารถกดดันให้ผู้นำทหารเมียนมาเปลี่ยนทิศทางการปราบปรามที่เกิดขึ้น และที่สำคัญโอกาสที่จะสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเจรจาระหว่างรัฐบาลทหารกับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติของฝ่ายประชาธิปไตยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยาก ความเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ คืออาเซียนอาจใช้วิธีแต่งตั้งทูตพิเศษเพื่อแก้วิกฤตที่เกิดขึ้นแต่การกระทำเช่นนี้อาจถูกมองว่าเป็นการซื้อเวลาให้แก่ฝ่ายทหาร และในอีกด้านอาเซียนอาจหาทางที่จะเปิดช่องทางการส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมให้แก่ผู้ประสบปัญหาภายใน แต่ก็ไม่ชัดเจนค่ะว่าข้อเสนอในการเปิดช่องทางเช่นนี้จะได้รับการตอบรับจากรัฐบาลทหารเพียงใด และแม้กระทั่งรัฐหน้าด่านอย่างประเทศไทยจะช่วยในประเด็นทางด้านมนุษยธรรมหรือไม่ เพราะบทบาทของไทยได้หายไปจากเวทีในภูมิภาคจนทำให้เกิดการตีความว่าผู้นำทหารในรัฐบาลกรุงเทพจะไม่แสดงบทใดๆในการกดดันรัฐบาลทหารเนปิดอร์เพราะการพ่ายแพ้ของรัฐบาลทหารในประเทศข้างบ้านอาจจะส่งผลกระทบทางการเมืองต่อสถานะของรัฐบาลไทยเองด้วยแต่ทั้งหมดนี้อาเซียนอาจจะต้องไม่ประเมินแบบต่ำกว่าความเป็นจริงที่เชื่อว่าการต่อต้านรัฐประหารในเมียนมาเป็นเพียงภาวะชั่วคราวและการต่อต้านจะค่อยๆหายไปและสิ้นสุดลงด้วยการมีอำนาจอย่างเข้มแข็งของรัฐบาลทหารเช่นที่เกิดขึ้นในยุคหลังรัฐประหารปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และการประท้วงก็จะไม่เป็นวิกฤตให้ท้าทายอาเซียนอีกแต่อย่างใดแต่การต่อต้านทหารที่เกิดขึ้นกำลังส่งสัญญาณถึงการเกิดภูมิทัศน์ใหม่ของการเมืองเมียนมาที่ขบวนประชาธิปไตยพร้อมกับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวแสดงสำคัญที่ประชาคมระหว่างประเทศไม่อาจละเลยได้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นวันเสาร์นี้ค่ะจึงท้าทายผู้นำของชาติสมาชิกอาเซียนอย่างมาก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ